ไปด้วย
อ๋อ คือวันนั้นอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ผมไปด้วยครับอยู่ในเหตุการณ์เหตุการณ์ด้วยตั้งแต่เรือพระที่นั่งที่เอามาจากโรงเรือยนต์หลวง
ตอนนั้นนั่งอยู่ตรงไหนคะ
ผมอยู่บนฝั่งครับผมไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้อยู่ในเรือครับผมอยู่บนฝั่งผมก็เห็นท่านส่งเรือแล้วก็ความจริงแล้วมีอีกรูปหนึ่งนะครับที่
ค่ะ
ไม่ได้เอามาออกก็คือเป็นรูปที่สมเด็จพระนางเจ้าท่านทรงเรือทรงพายเรือ
อืม
เอ่อต้อง ต้องคิดนิดนึงนะคุณจิ๊บคือเรือเนี่ยถ้าถ้าเป็นเรือบดเนี่ยนะ
ค่ะ
จะพายยากมากเลยนะถ้าเผื่อคนไม่คุ้นเคยเนี่ยลงไปก็ล่มแล้วแต่วันนั้นนะผมเห็นสมเด็จพระนางเจ้าท่านทรงเรือม่วงนะซึ่งมีลักษณะคล้ายๆเรือบด
อืม
และท่านทรงพายได้
นี่คือความทรงจำจากคนที่เด็กในวัยเจ็ดขวบแปดขวบและจำภาพได้
ความทรงจำผมเห็น เจ็ดขวบแปดขวบผมเห็นผมเห็น
อืม
ท่านทรงอยู่เนี่ยผมก็ยังนึกในใจว่าผมเนี่ยก็เคยไปลงลองทดลองลงเรือนี้เพราะผมเป็นหลานผมอยู่ที่บ้านนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ผมก็ไปพายเรือเล่นแล้วก็ผมก็เปียกทุกทีแต่ผมเห็นสมเด็จพระนางเจ้า
อ่า
ท่านทรงเรือได้โดยที่ท่านนิ่งมากเลยท่าน
ค่ะ
ตอนหลังได้ทราบจากคุณพ่อว่าท่านมีบ้านอยู่ริมน้ำเช่นเดียวกันแล้วก็ท่านก็ทรงพายเรือเหมือนกับชาวบ้านธรรมดานี่แหละท่าน
อืม ค่ะ
ทรงพายเรือได้เก่งด้วยนะครับแต่ว่าที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับก็จะมี
ค่ะ
คนที่นั่งอยู่หลังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านแต่งเครื่องแบบจะเห็นนะฮะ
ทำไมตอนนั้นคุณพ่อถึงไปไปเล่นดนตรีในเรือได้คะเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็คุณพ่อผมเป็นนักดนตรีอยู่ในวงลายคราม
อืม อส
วงลายครามก็แล้วต่อเนื่องมาเป็นวงอสคือวงลายลายครามนี่เป็นวงต้นต้นเลยที่ ซึ่งมีการรวมตัวกันของบรรดาเชื้อพระวงศ์ที่เป็นพระญาติมาช่วยกันเล่นดนตรีเพราะว่าท่านเพิ่งซึ่งเพิ่งครองราชย์แล้วก็ไปตามญาติญาติมาเล่นดนตรีกันแบบนั้นนะครับก็ก็มีหม่อมเจ้าหม่อมหลวงหม่อมราชวงศ์อะไรเยอะไปหมดเลยนะครับก็ถ้าถ้าถ้างั้นจะเสียเวลาเพราะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ชื่อยาวหลายหลายคนมากนี่ก็ <coughs> จะเห็นเฉพาะในในรูปดีกว่าเพราะว่าบางบางองค์เนี่ย ก้มหน้าบ้างบางองค์หันหลังหันหลังบ้างก็ไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครแต่องค์ที่หันหน้าเห็นชัดๆนี่ก็คือคนที่นั่งหลังท้ายสุดเนี่ยคือ พลโทหม่อมเจ้าประเสริฐศรีชยางกูลครับตอนนั้นผมรู้จักแล้วท่านประเสริฐเนี่ยเราเรียกกันท่านประเสริฐเนี่ย
ค่ะ
ท่านเป็นรองสมุหราชองครักษ์ซึ่งแปลกถ้าดูให้ดี ท่านเป็นคนพายเรือนะครับแต่ผู้โดยสาร หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีแปดคนนั่งกันอยู่แปดคนเป็นเรือลำใหญ่เป็นเรือจากโรงเรือรถเรือยนต์หลวงนะครับแล้วท่านพายได้ สังเกตไหม
อืม
ท่านประเสริฐนี้ท่านก็ทรงเป็นคนผู้ชำนาญการทางน้ำเราว่างั้นเถอะพายเรือได้เพราะเรือยาวๆอย่างนี้พายยากนะครับเพราะคลองเนี่ยคดเคี้ยวคลองในบ้านคุณปู่ผมเนี่ยคดเคี้ยว
ค่ะ
นะครับก็แล้ว แล้วก็คุณพ่อผมเลยพระเจ้าอยู่หัวทราบแล้วนะครับคน
ตอนนั้นคุณพ่ออายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นคุณพ่อประมาณสามสิบเศษๆเองครับ
อืม
ครับคุณพ่อผมเกิดพศ สองสี่หกสองตอนนั้นก็สองสี่เก้าเจ็ดนี่ก็ประมาณสามสิบสาม
ค่ะ
สามสิบสี่ละมั้งนะครับก็ก็ยังหนุ่มๆอยู่ดูแล้ว
ค่ะ
ส่วนกีตาร์นะที่ถืออยู่นะผมเอามาด้วยวันนี้ที่
ยังอยู่นะคะ
ยังอยู่ครับกีตาร์
โอ้เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวต้องให้ต้องให้คุณผู้ชมได้ได้เห็นกันนะคะ
กีตาร์เป็นกีตาร์ประวัติศาสตร์สำหรับครอบครัวเรานะครับผมเก็บ
สำหรับครอบครัวเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ภาพนี้คือภาพคุณพ่อ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะเสีย
ก็ภาพนี้ถ่ายก่อนเอ่อก่อนสิ้นอายุขัยประมาณ สองปีมั้งครับสองปีครับ
ค่ะ คิดว่าถ้าถ้าวันนี้คุณพ่อยังอยู่นะคะแล้วก็ได้รับรู้ว่าท่านกลายเป็นหนึ่งในบุคคลประวัติศาสตร์ในเก้าภาพนี้ท่านอยากจะบอกอะไรกับเราเป็นคำแรกคะ
ท่าน ท่าน ผมผมว่านะครับท่านปลาบปลื้มมากเลย เพราะว่าท่านได้ถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาตั้งแต่ผมจำความได้จนกระทั่ง ท่าน สิ้นอายุขัยอ่ะตั้งกี่ปีห้าสิบ ห้าสิบกว่าปีนะครับ
ค่ะ
อยู่ในวงทั้งวงลายครามแล้วก็วงอสท่าน เรียกว่าอะไรอ่ะ คือเป็นความภาคภูมิใจที่ท่านได้ทำเรื่องนี้มาตลอดเกือบเรียกว่าค่อนชีวิตท่านท่านภาคภูมิใจมากนะครับเพราะว่า มีมี คือ คนที่อยู่ในวงที่อยู่ดีๆแล้วจะมาวงเกิดอยู่ในวงของอสแล้วก็มาได้รับวงว่าคนนี้หาตามหาคนนี้ก็คงจะยากมากเลยเพราะว่ารูปนี้
ค่ะ
ก็ในเรือทั้งลำ
ต้องแปด
ก็ หมดแล้วล่ะเหลือพระองค์ท่านครับ
ไม่เหลือแล้ว อืม
หมดแล้วครับ ไปหมดแล้ว
ค่ะ โอ้โหเป็นความภาคภูมิใจจริง
ท่าน ที่เป่าคลาริเนตอยู่นั่นน่ะหม่อมเจ้าชุมปากบุตรชุมพลนั้นท่านก็สิ้นแล้ว
ๆ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ถ้าถ้าดูแบบนี้นะคะ นี่นี่นี่ภาพนี้อีกทีนี้คะกี่ปีแล้วนะคะ
สองสี่เก้าเจ็ดครับก็ห้าสิบ
สองสี่
ห้าสิบ
เกือบเกือบหกสิบแล้วล่ะ
หกสิบกว่านะครับ
ใช่ไหมคะ
ห้า ห้าสิบหกห้าสิบหกปี
เกือบเกือบหกสิบห้าสิบหกปีโอ้โห
ครับห้าสิบหกปี
ไม่แพ้กันเลยนะคะ
ครับ
ไม่แพ้กันเลย เอาในสายตาของความเป็นลูกนะเวลานั้นนะคะ ก่อนที่พ่อเนี่ยมาบอกเราว่า เดี๋ยวจะมีโอกาสถวายงานต่อหน้าพระพักตร์อย่างใกล้ชิดแบบนี้ เราเป็นเด็กสิ่งที่พ่อบอกเราบอกอะไรบ้างคะ
อ๋อ <laughs> คือบอกมาตลอดนะครับว่าเอ่อเราถวายเราทำถวายท่านเพราะว่าคุณพ่อผมก็จะต้องตามเสด็จไปตามที่ต่างๆนะครับ
ค่ะ
คุณพ่อก็บอกว่าลูกพ่อก็ไม่มีอะไรก็มีหน้าที่คือเป็นหน้าที่หนึ่งที่ภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสไปถวายงานท่านโดยใกล้ชิดโดยเฉพาะยิ่งถวายงานด้านดนตรีเนี่ย เอ่อเป็น ท่านเป็นองค์ที่เป็นทรงเป็นอัจฉริยะในทางด้านนี้นะครับก็ทำให้คุณพ่อผมเนี่ยต้องมีการเตรียมตัวอยู่บ้านเนี่ยคุณพ่อผมซ้อมตลอดนะครับ
แล้วคราวนี้นี่คือบนเรือด้วย
บนเรือครับแต่แต่ว่าหลังจากนั้นนี่ที่ถ่ายแล้วเนี่ยก็อีกสี่สิบกว่าปีต่อมาก็ก็ถวายงานมาตลอดนะครับ
ค่ะ
เวลากลับมาบ้านเนี่ยก็จะ นำเรื่องเล่าต่างๆ คือคือแม้แต่ ท่านทรง ทรงเป็นองค์ที่มีอารมณ์ขันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงเป็นองค์ที่มีอารมณ์ขันนะครับแต่สมัยนี้เราเรียกว่า ปล่อยมุกอะ <laughs> เวลาท่านมีรับสั่งอยู่เนี่ยก็เดี๋ยวก็มีอารมณ์ขันหลุดปุ๊บออกมาเนี่ยก็เสียงเฮเฮกันส่วนมากแล้วเวลาอยู่ใน
อืม
อยู่ในเวลาท่านทรงดนตรีเนี่ยท่านจะมีอารมณ์ขัน
ท่าน
เรื่องราวมาเล่ามาก
ไม่ไม่ถือพระองค์เลยใช่ไหมคะ
แล้วก็ ไม่ถือพระองค์แล้วกลับมาคุณพ่อผมก็มาเล่าโอ้ยเรื่องนี้เราขันกันแทบแย่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาเล่าเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณจันทนาล่ะคะหลังจากที่ถวายการแสดงต่อหน้าพระพักตร์ในหลวงกับราชินีในช่วงเวลานั้นแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมีโอกาสถวายการแสดงชุดนั้น อีกหรือเปล่าคะหมายถึงว่าระยะเวลาหลังจากนั้นมา
เออ โขนนางลอยนี่แสดงงานงานนั้นแล้วก็ เอ่อเวลามีพระ คันธุกะประเทศอื่นมาอย่างเอ่อเจ้าหญิงอเล็กซานดราเสด็จมาเป็น
ค่ะ
เป็นพระสหายส่วนพระองค์ก็ต้อนรับกันที่พระตำหนักเรือนต้น อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นทางการนะคะ แต่ก็โปรดเกล้าให้กรมศิลปากรจัดการแสดงนางลอยเข้าไปอีกครั้งหนึ่งไปแสดงในพระตำหนักเรือนต้นซึ่งดิฉันเป็นนางสีดาก็เป็นนอนลงแพจริงๆเลย ลอยแพไปในคลองที่ข้างๆพระตำหนักนั่นแหละค่ะแล้วก็ เวลาหนุมานจับนางเบญจกายซึ่งนางเบญจกายนี่ก็ต้องใช้อีกตัวหนึ่งนะคะ เขาก็มีชักลอกอย่าง ชักลอกลอยผ่านข้ามคลองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ งานนั้นก็ก็ได้ร่วมแสดงด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีอีกหลายงานค่ะส่วนใหญ่จะได้รับคัดเลือกไปแสดงถวายเสมอแต่ก็เป็นการแสดงอย่างอื่นบ้างอย่างเช่น ตอนนั้นพระเจ้ากรุงเบลเยียมมาพระเจ้าเลโอโปลอะไรเนี่ยค่ะก็มาก็ได้ได้รำ
ค่ะ
ระบำนางในเป็นตัวเอกแล้วอยู่ข้างหน้าและเป็นนำรำเป็นตัวเอกเลย แล้วก็ได้เข้าเฝ้าเหมือนกันค่ะแต่ไม่ได้รับดอกไม้
อื มค่ะก็เป็นความภาคภูมิใจจริงๆนะคะทางคุณศิวลีล่ะคะมีโอกาสหลังจากนั้นอีกหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ก็ <coughs> ไม่มีค่ะ
เป็นครั้งเดียวแล้วก็เป็นครั้งที่เราจำได้มากที่สุด
ค่ะ
ค่ะ รู้สึกว่าแม้จะผ่านมากี่ปีแล้วณวันนี้เนี่ยสิ่งที่บอกกับลูกกับหลานณช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะเล่าให้เขาฟังแล้ว
ค่ะ
เล่ามากี่หนแล้วคะ
ตลอด เพราะเพราะว่าภาพมันติดอยู่หน้าบ้าน
แล้วพอลูกหลานถามใครไปใครมาก็จะถามอยู่เรื่อยๆ
ก็จะถามแล้วก็จะดีใจแทนค่ะ ว่าได้เคย ร่วมรำวง
ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นแค่น้ำจิ้มนะคะช่วงแรกเท่านั้นนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาคุยกับบทบันทึกทางประวัติศาสตร์สำหรับสามบุคคลนี้ต่อนะคะเราจะลองคุยกันไปถึงงานที่จะมีขึ้นในวันที่เก้าธันวาคมนี้ด้วยนะคะแน่นอนค่ะว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะได้ถวายพระพรแล้วนะคะทั้งสามท่านจะมีความรู้สึกยังไงแล้วสิ่งที่ได้มาจากอดีตจนถึงปัจจุบันนี้มีอะไรที่สืบทอดต่อมากันบ้างนะคะสักครู่ค่ะ